มันบ่แล้วจริงค่ะอาจารย์อย่าสาวความยาวสาวความยืด แม่นบ่อย่าฟื้นไฟหาตะเข็บผู้ใดผิดผู้ใดถูกเจ้ามักแปรตายเอามาเต้นใส่กันอีกกับเว้นลงอีกแล้วเอาจะเสียจังไดล่ะบาดนี้ท่านนั้นบ่ฮู้ดอกว่าไผผิดไผถูกเขาบ่ได้เว้าถึงข่อยผิดข่อยถูกแล้วขนาดเงิน2 ล้านข่อยเสียไปแล้วข่อยยังเอาคืนบ่ได้แต่เสียเขามานั่งเบิ่งคนนั้นด่าเจ้ามักแล้วแต่คนอื่นจะด่าน่ะเจ้ารับผิดชอบบ่ได้คลิปมันกระจงกระจาย ปากคนมันบ่แล้วเขาถือว่ามันเป็นคลิปเด้ มันเป็นเรื่องของความเว้าคนเนี่ย เจ้าดิเจ้าจะอวยกันอยู่หันที่ล่ะ มันก็ต้องบอกไปตามกระแสน้ำ บนว่าเจ้าสิมาอวยกันอยู่เนี่ยข่อยสิไล่อย่างอื่นข่อยสิสงบสติอารมณ์มันเด้ข่อยสงบสติอารมณ์มันเด้ข่อยสิขายปลาแดกกันเด้เนี่ยข่อยบ่ได้นี่อย่างเด้เนี่ยพวกเจ้าก็สิมา คือบ่มาเจ้ารับผิดชอบบ่ล่ะ เจ้าที่ตัวเจ้าก็ไปเลี้ยงเองก็ที่ล่ะ ห่วย มันแล้วแล้วบางอย่างก็ต้องไปเฮ็ดอย่างอื่นผาไปเฮ็ดอย่างอื่นนำบ่ว่าสิมา ลำไรได้กับข่อยอยู่เนี่ยตั้งแต่ข่อยนี่ก็สิแปรตายแล้วจะคิดว่า
แม้เรียกได้ว่าช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะทางด้านของนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำคุณผู้ชมคะต้องบอกเลยว่าเจอเรื่องราวดราม่าถาโถมเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะจากกรณีการเลิกรากันนี่แหละของคู่ลำไยไหทองคำและหนุ่มปุ้ยวงแอลกอฮอล์นะคะคุณผู้ชมคะกระทั่งมีบุคคลที่ 3-4 เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะตามที่เราได้นำเสนอข่าวไปแล้วก่อนหน้านี้คุณผู้ชมแต่เรื่องราวดราม่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะก็มีการจบลงกันด้วยดีแล้วคุณผู้ชมคะภายหลังจากเสร็จสิ้นเรื่องราวดราม่านะตอนนี้เนี่ยแต่ละฝั่งนะคะก็เดินหน้า move on ใช้ชีวิตของใครของมันไปเป็นที่เรียบร้อยคุณผู้ชมแต่ใดๆเนี่ยก็ยังคงมีชาวเน็ตบางส่วนคุณผู้ชมคะที่ยังไม่จบสักเท่าไหร่นะคะเมื่อทางด้านของนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำค่ะออกมาไลฟ์สดนี่แหละทักทายแฟนคลับนะคะแฟนเพลงที่ติดตามก็มีบางช่วงบางตอนนะคะที่ไลฟ์สดของนายห้างคุณผู้ชมคะตัวเนี่ยก็บอกนะคะว่าเราจะไม่พูดถึงเรื่องเก่าๆกันแล้วนะคะมันเสีย2 ล้านแล้วเสียน้ำตาที่รายการแล้วอย่าให้ต้องมาสืบความยาวนะคะสาวความยืดทุกอย่างเนี่ยมันต้องไปตามกระแสด้วยไม่ใช่จะมาอวยกันอย่างเดียวคุณผู้ชมซึ่งก็ไม่รู้นะคะว่าทางด้านของนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำเนี่ยตอบแบบนี้จะหมายถึงใครคุณผู้ชมคะยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเต็มๆของนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำกันค่ะ
อย่าถามล่ำไรก็จะดีแล้วฮะ เราไม่พูดถึงเรื่องเก่าๆกันแล้วนะครับมันเสีย2 ล้านแล้วเสียน้ำตาที่คาเฟ่โอ้ไม่ใช่เสียน้ำตาที่รายการแล้วอย่าให้ผมต้องมา สืบความยาวสาวความยืดพวกเจ้าว่าเป็นอย่างแล้วเจ้าบ่ได้มีค่ายเจ้าบ่ได้สวิง มันมีทั้งคนหักคนสร้าง เข้าใจป่ะครับ มันมีทั้งคนหักคนสร้าง นะ ตอนนี้ ขนของไปทีนี้ปลาร้า ใส่รางเข้าไปครับตอนนี้ทีมงาน คือถ้าถามไปนั้นบ่จบเข้าใจว่าพวกเจ้าฮักก็ฮักไว้ในใจครับ ฮักก็ฮักกันไว้ในใจถ้าสั้นบ่แล้วเด้ ต่อความยาวสาวความยืดฟังนั่นมากฟังนี่สร้างฟังนี่บ่มากฟังนี่คุณธรรมฟังนี่จริยธรรมฟังนี่ นั่นนี่นู่นมันบ่แล้วนะครับมันบ่แล้วพวกเจ้านั่งเบิ้งเนี่ย ก็ยังเครียดปะเนี่ยข่อยไปออกรายการจะสิไปนั่งไห้แท่นข่อยบ่ล่ะ จะสิไปนั่งไห้ในรายการโหนกระแสแท่นข่อยบ่ล่ะ เคมีเขาเข้ากันมากก็แล้วแต่เขาแล้ว เขาสิฮักสิสร้างกันที่ไหนก็เรียนแต่เขาเด้ ถ้าเว้าหลายมันบ่แล้วเข้าใจว่า มันไม่แล้วครับมันจะพูดไปพูดมาพูดมาพูดไปก็ยังบอกว่าเขาไปตกลงกันคือเจ้าอยากให้มันบ่แล้วเจ้าอยากเป็นเป้าบ่ล่ะ คนที่เจ้าฮักน่ะ เจ้าอยากเบิ่งมันน่ะแต่ว่าสังคมเขามองอะไรจะต้องแค่สังคมนำเด้ ต้องแค่สังคมนำเด้ มันถึงมันผิดบ่ได้ว่ากันหรอกแต่ว่าเงียบเงียบเลยว่า มันบ่แล้วจริงค่ะอาจารย์อย่าสาวความยาวสาวความยืด แม่นบ่อย่าฟื้นไฟหาตะเข็บผู้ใดผิดผู้ใดถูกเจ้ามักแปรตายเอามาเต้นใส่กันอีกกับเว้นลงอีกแล้วเอาแต่เสียจังได๋ล่ะบาดนี้ท่านนั้นบ่ฮู้ดอกว่าไผผิดไผถูกเขาบ่ได้เว้าถึงข่อยผิดข่อยถูกแล้วขนาดเงิน2 ล้านข่อยเสียไปแล้วข่อยยังเอาคืนบ่ได้แต่เสียเขามานั่งเบิ่งคนนั้นด่าเจ้ามักแล้วแต่คนอื่นจะด่าน่ะเจ้ารับผิดชอบบ่ได้คลิปมันกระจงกระจาย ปากคนมันบ่แล้วเขาถือว่ามันเป็นคลิปเด้ มันเป็นเรื่องของความเว้าคนเนี่ย เจ้าดิเจ้าจะสิอวยกันอยู่หั่นติล่ะ มันก็ต้องบอกไปตามกระแสน้ำ บนว่าเจ้าสิมาอวยกันอยู่เนี่ยข่อยสิไล่อย่างอื่นข่อยสิสงบสติอารมณ์เลยเด้ข่อยสงบสติอารมณ์เลยเด้ข่อยสิขายปลาแดกกันเด้เนี่ยข่อยบ่ได้นี่อย่างเด้เนี่ยผมเจ้าก็สิมา คือบ่มาคือบ่มาเจ้ารับผิดชอบบ่ล่ะ เจ้าที่ตัวเจ้าก็ไปเลี้ยงเองก็ที่ล่ะ ห่วย มันแล้วแล้วบางอย่างก็ต้องไปเฮ็ดอย่างอื่นถาไปเฮ็ดอย่างอื่นนำบ่ว่าสิมา ลำไรได้กับข่อยอยู่เนี่ยตั้งแต่ข่อยนี่ก็สิแปรตายแล้วจะคิดว่า